เป็นนังจะห่างยาปานีลานะเอ้ยการจะนะเอ้ยหยับมานี่ไอ้สีอ้อมหยับมาเบิ้งทั้งหลังอย่ามาไก่ไรตีล่ะเห็นว่ากระไดโอ้ย อยู่ห่างๆอย่างเป็นห่วงยับกันยับให้มีบาดมีทรงเออยับหน่อยๆเป็นนางเอกจากมือแน่ลาให้ไอ้แน่ <laughs> ยับมานี่ไอ้สีอ้อมยับมาเบิ้งทั้งหลังเบิ้งบ่อในกะงามคบสติมนอริมไทยบาดเจ้าย่อขายายเอวเป็นสีนวยได้ดูกปันไทยบาลำลาม บาดเจ้าหัวน้อยยุ่มยามมางามเทอีแม่เอ้ยบาดเจ้าย่อขาเตยยกแอนนอกแขนขาจะยกสูงเลยตีระมัดระวังเอาในแม่เป็นกุลสตรีผู้ยิ่งต้องรักษาของเจ้าของตัวละยกสูงมาได้บ่แม่นเพิ่นเห็นบาดทะยักพอแห้งแล้วติ <laughs> บาดจะย่อขาเตยยกแอนนอกแขนขาพ่อปันเทวดาอยู่นอแนวพุนเนื้อละหามุนงามย้อยไอ้ขออ่อยว่าอ่อน อ่อยโอ้ยหมอโชคชัยนี่เป็นบ่าวพอห่างน้อยมาแล้วสี่ปีห่างที่หนึ่งนี่ห่างดอกกระเจียวผมได้เมียหีเขี้ยวก็เลยเป็นพอห่าง โอ้ยอนุญาตเด้อแม่ผู้อยู่ในศีลกินได้ทำ <laughs> อย่าว่าลูกล่วงลำคามไก่เป็นหยังจังว่าเมียหีเขี้ยวถ้าเอาแล้วล่ะโบราณเพิ่นสอนอย่างสั่นเนาะเพิ่นว่าเมียสีดีนั่นอยู่แปรกันกับของเขี้ยวสันดีเพิ่นว่าคนสีรวยนั้นอยู่แปรกันกับขี้ทีอันคนทุกคนจนอยู่แปรคนขี้คานโบราณเบา แม่นลาสั่งสอนเด้อคนฟัง เอ้ยโอ้ยน้อม เฮ้ย โอ้ยน้อมเอ้ยคำว่าเมียของเขี้ยวนั้นเป็นจังไดคือเมียดูเมียมันสนิละแม่ยามาหาอยู่บ้านอยู่เฮียนกะเล่นฮับเล่นตอนเขาพี่น้ำพี่หูจักเล่นฮับเล่นตอนผัวไปเกตการเฮ็ดงานกะเล่นฮับเล่นตอนเขาพี่น้ำพี่กระเป๋าพี่ผัวกลับขึ้นจากเหตุการณ์กันนะกะเล่นฮับเล่นตอนกระเป๋าพี่น้ำพี่ขึ้นเทิงเฮียนเทิงสั้นกะเขาพี่น้ำพี่นมพี่พี่ <laughs> เพิ่นจะว่าเมียสีดีดันอยู่แปรกันกับของเขี้ยวมันดูมันมันมันเล่นงับพุ่นงับพี่หีตีอยู่บ่เศร้านั่นล่ะมันดีเอาโลดแต่ว่าตีถึงลักษณะดีคือเพิ่นว่านี่ล่ะคันเอาเมียก็ซื้อก็กันได้ซื้อหน้าก็ซื้อหน้าหูขี่คันเอาเมียให้เอาเมียหีเตลีลี <laughs> ตีงาพุ่นงาพี่แนวนั้นจะค่อยดีหน้าหูขี่นี่คือหน้าตีนบานฝนตกลงมาขี่หมูขี่หมาขี่วัวขี่ควายไหลลงหันข้าวมันก็งามเมียหีตีกับเมียดูเมียมันแล่นงาพุ่นงาพี่แนวนั้นจะค่อยดีแต่ว่าเป็นหยังจะค่อยป่าตีบ่ถึงลักษณะก็มีไปพุ่นไปพี่บ่อยู่เฮือนจักเทียแต่ว่าหังบ่ได้เวียกตีไปเล่นไพ่กับบ่ไหวคือกันละไปกับจางเหตุการณ์เหตุงานกับขึ้นมาเมียกับบ่อยู่บ้านอยู่เฮือนเออพูนผ่ากับว่าสักถวยกับว่าลางไปเห็นอยู่ใต้ห่มไผ่พุ่น บ่ได้ไปหาหน่อไม้ดิคัตตามาเล่นไพ่หีตีมาย่าอยู่ก็เลยปากันไป <laughs> โอ้ยขันสิมาตีแล้วนี่ผู้ขากับว่าเอาเด้อสนอกก็เลยปาทางผู้ผัวเป็นผู้หาทางผู้เมียเป็นผู้ใส่สีเหลือได้แม่นจังได้ผู้ฟังเอ้ ยโอ้ยโอ้ยน้อยแฟนฟังงาม ไปจะได้แม่ลูกไผ่ทางคุณก็เป็นอยู่ตี <laughs> เป็นสร้างเขาตอนแม่เนาะบัดนี้ห้างที่สองบัดนี้ห้างดอกแค่ฝอยผมได้เมียหีหมอยก็ได้เป็นพ่อห้าง พอนี่สำคัญจังหน่อยอยู่ดิอีแม่ละว่าโศกเอ้ยมึงสิเที่ยวป่าตะเมียมึงก็ทุกข์ตายทะเลหาตะเงินแต่งเมียอยู่นี่พะนาวาก้อนสิสันสิสีคนที่สองคำมึงมันสาบก้อน ลูกไส้เตียเสียตาโถ
ลูกชายแล้วย่านข่อยตอนนี้
โอ้อย่าไปย่านตดบอกไม่ไงหยิบซื้อๆเดี๋ยวพ่อจัดการให้ดอกมันแหลบลิ้นเสือคนตัวนั่งอันนี้ <laughs> ห้างที่สองเนี่ยห้างดอกแค่ฝอยผมได้เมียหีหมอยก็เลยเป็นพางเมียบ่จงใจสั่งก็เลยเป็นพ่อห้างเป่าผู้ฟังเอ้ยบัดยามโกยขึ้นเดา บัดยามโกยขึ้นเดา ยานหมอยเกี้ยวบักไข่ห่ำมาดิ <laughs> อันนี้ไอ้เบาซื้อดอกล้าน <laughs> ไม่ได้มาจังสั้นดอกคำว่าคนของหมอยคนมันดีตัวลูกล่ะคือบางสี่ดอกเพิ่นบางสี่ก้อนสี่สันสี่สี่คำมึงมันสะก้อนหันผู้ใดหมอยหน่อยอย่าเอาเด้อมันสิทุกข์สิยากพะนะแม่มันแม่นอีหลีดิมูเจ้าอย่าพากันไปเฮ็ดออกเด้อมูจักมองทุกข์บ้าน <laughs> เออต้องจงไปเลยคอยเอามาอีนั่นหลายก็หางคุ้ยบ่ะหน้าสองลอยไหลรถไถจากรถปีรถกระบะเขาซื้อให้ข่อยเบิดสู่ยางสู่แนวแต่ว่ารวยรวยแต่ว่าจมเก่งเก่งปากแปะๆเอาขึ้นเข้าห้ามกะตานี่ คนรวยก็อยู่แผลขี่ทีเนาะอยากกินหยังก็บ่ได้กินย่ำข่อยหาใดก็ว่าข่อยดีหาบ่ได้จักบักผีบักหาออมเฮียนล่องของอยู่ก็เลยปากันไปแบบนี้อยู่น้ำกันบ่ได้คนที่สามมานักนักศึกษาบัดนี้ส่งเขาเลี้ยนซะเด้แม่ห้างก็เอาแล้วแม่ใหม่ก็เอาแล้วสาวแก่ก็เอาแล้วก็เลยมามักเด็กน้อย ส่งเลี้ยนจนจบอยากซื้อท่องก็ใส่ท่องก็ซื้อให้อยากได้โทรศัพท์สี่หาหมื่นก็ซื้อให้บัดหาเลี้ยนจบแล้วไปขึ้นหาผัวเกาจอยอีปอบนี่กระไดโอ้ยสะแมนวาสนาคุณอ้อสนอง